เลี้ยงปลาเนื้ออ่อนปลาชะโอน4 เดือนสามารถจับขายสร้างรายได้ได้นะครับนี่ครับมาดูตัวนี้เลยนะครับปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาชะโอนบางพื้นที่เรียกปลาเสียมนะครับผมทางใต้เรียกปลาโอนนะครับ ตัวนี้เราเลี้ยงในบ่อดินนะครับ อายุ 4 เดือนนะครับเนี่ย4 เดือนก็สามารถจับขายสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ แบบว่าราคาดีมากเลยนะครับนี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เอาขึ้นมาจากบ่อดินมาใส่กระชังไว้ เพื่อให้ที่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่สนใจอยากมาดูนะครับ อยากมาศึกษา ลูกพันธุ์เราก็มีอาหารมีพร้อมนะครับ อาหารเริ่มแรกของปลาเซียมนะครับ มีพร้อมเรามาพักไว้นะครับ ก็จะได้มาดูมาเห็นกันนะครับ นี่เลย นี่กินอาหารเม็ดแล้วนะครับ ตัวนี้4 เดือนใหญ่มากครับ ผมนี่ถือว่าโอเคเลยสวยมากครับผม ปลาเนื้ออ่อนปลาเซียมนะครับ เลี้ยงในกระชังได้ในบ่อดินได้นะครับ บ่อดินจะโตไวที่สุดนะครับบ่อพลาสติกบ่อปูนสามารถเลี้ยงได้ แต่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับสำหรับบ่อพลาสติกหรือบ่อปูนเนี่ยน้ำต้องมีเปลี่ยนถ่ายตลอดต้องมีออกซิเจน หรือต้องมีน้ำวนนะครับ อาหารก็ต้องโปรตีนสูงนะครับสำหรับปลาเนื้ออ่อนตัวนี้นะครับ เป็นปลาที่มาแรงและคนต้องการสนใจเยอะมากนะครับ สวยๆแบบนี้ นี่ครับผมมาดูได้นะครับ บอยพันปลาอยู่ในหมู่บ้านละเอตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เลี้ยงได้แล้วประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ หลาย ๆ ท่านเอาไปเลี้ยงก็ติดใจมารับไปเลี้ยงต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคตะวันออกอีสานเหนือมาหมดเลี้ยงได้นะครับผม ทาง ตะเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านก็มาประเทศกัมพูชา ประเทศลาวก็มานะครับ เนื้ออ่อนสวยๆครับ